เอ่อทรงไหนครับ
เอาเล็มเล็มข้างนิดนึงนะครับ
อ๋อเปิดข้างนิดนึงอ๋อให้ข้างขาวเนาะ
ใช่ใช่นิดนึงนิดนึง ใช่ให้มัน balance กันเอาไว้ครับเอาไว้
ข้างบนเอาไว้เนาะ ครับผม
ให้มัน balance กันนะครับนิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวเบอร์หน้านิดหน่อยครับ
ร้านนี้สุดยอดมากครับ
ครับผม
ใช้ของใหม่หมดเลยเนาะ
ของใหม่ครับ
โอ้
ป้องกันเชื้อโรคกันอะไรได้
สุดยอดครับร้านนี้บริการดีมาก
อ๋อแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ผมหาย อ๋ออยู่อยู่อยู่นี่ครับ
โอ้ ร้านเปิดใหม่ใช่ไหมครับโอ้
ครับเปิดใหม่เพิ่งเรียนจบครับ
โอ
แต่ก็ฝึกงานมาหกเจ็ดเดือนแล้ว
้ ครับบริการดีครับเนี่ย
ผมตัดตามกองถ่ายตามอะไร
ครับ
เปิดข้างนี้เดียวเนาะ
ครับผมนิดเดียวนะครับ
หวี ข้างขาวพอเนาะ
ใช่ครับ
แป๊บนึงครับ
ลงมือลงอะไรดี
อ๋อ
น้ำหนักมือดีนะครับเนี่ย
เออ อะไรนะแม่ อ๋อตัดผมอยู่ตัดผมลูกค้าอยู่ ถึงแยกไหน อ๋อ แยกแยกบิ๊กซีก็ตรงไปอีก ตรงไป เออตรงไปมันจะเห็นไหมวงเวียนมันจะเป็นห้าแยกนะเออเข้าซ้ายนะ เข้าซ้าย เออเข้าซ้ายแล้ววนวนวน เอาเข้าผิดก็ย้อนย้อนกลับ ย้อนย้อนย้อนกลับมา เออย้อนกลับมาถอยกลับรถก็ได้กลับรถแล้วก็เดินหน้าเดินหน้าโยกโยกโยกก่อนมันมันไม่พ้น มันมีเซ็นเซอร์อยู่ห้าแยกไงแยกน้ำพุไง แล้วก็ตรงมาเออตรงมาเรื่อยๆวน วนเออเออตรงมามันจะมีป้ายหนองคายเห็นไหมแม่ เออป้ายหนองคายก็ตรงมาเรื่อยตรง เอา ก็ตรงบ้านผือ ทำไมมึงซื่อบื้อทำไมเปิด จี พี เอส ฮะ กูบอกให้เปิด จี พี เอส เปลี่ยนทรงไหมครับ เดี๋ยวผม วันนี้ปิดร้านครับผม
ครับ
ร้านใหม่นะพี่นะ ครับมีธุระจะไปรับเมียเมียหลงทาง
รู้สึกว่า ข้างบนกูจงไว้บ่วะ มันเป็นแผนที่ไปแล้ว